ไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้ นับเป็นเงินไม่ได้ ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ก็จะทำอย่างไร คนจะอยู่ที่ไหนฉะนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อกี้ทีนี้ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมาจะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลังตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง ไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่หมื่นล้าน
เราไม่สามารถช่วยคนได้
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว
ช่วยไม่ได้แล้ว
มันเยอะมาก